มาดูสัญลักษณ์แล้วก็ความหมายในสี่สไลด์ต่อไปนี้นะ นิสิตจะต้องเข้าใจไม่งั้นเราจะอ่านเอาพุตไม่เข้าใจและก็จะปรับโมเดลไม่ได้นะ มาดูสัญลักษณ์แล้วก็ความหมายของตัวแปรก่อนเนาะ ตัวแปรแฝงภายนอกนะคะตัวแปรแฝงภายนอก อันเนี้ยเราก็จะแทนด้วย ตัว สัญลักษณ์ก็คือ ไซนะคะ ต่อมาตัวแปรแฝงภายใน อันนี้เราก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คืออีตา นะคะ ตัวแปรสังเกตภายนอก เราก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือ x ค่ะ แล้วก็ตัวแปรสังเกตภายในเราก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือ y มาดูสัญลักษณ์และก็ความหมายของความคลาดเคลื่อนนะคะความคลาดเคลื่อนนี้จะมีอยู่สามประเภท อันแรกก็คือความคลาดเคลื่อนในการวัดตัวแปรสังเกตภายนอก ก็คือตัวนี้นะคะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัวเดลต้า ความคลาดเคลื่อนในการวัดตัวแปรสังเกตภายใน นี้เราก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือเอปซิลอน แล้วก็ความคลาดเคลื่อนในการพยากรณ์ตัวแปรแฝงภายในนะคะอันนี้จะจะมีเฉพาะตัวแปรแฝงภายในเท่านั้นเนาะเราก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือซีตา สัญลักษณ์แล้วก็ความหมายของพารามิเตอร์นะคะ สัมประสิทธิ์ การถดถอยของตัวแปรภายนอกนะคะอันนี้เราก็จะแทนด้วยแลมดา x สัมประสิทธิ์การถดถอยของ y อันนี้เราก็จะแทนด้วยแลมดา y ซึ่งแลมดา x แลมดา y พวกนี้เราก็จะเรียกว่า factor loading อิทธิพลเชิงสาเหตุ หรือสัมประสิทธิ์เส้นทางจากตัวแปรแฝงภายนอกไปภายในนะคะ นี้ อันนี้เราก็จะแทนด้วยแกมมานะคะ แล้วก็อิทธิพลเชิงสาเหตุหรือสัมประสิทธิ์เส้นทางระหว่างตัวแปรแฝงภายใน อันนี้ก็แทนด้วยเบต้า มาดูความแปรปรวนแปรปรวนร่วมระหว่างตัวแปรแฝงภายนอกนะคะ อันนี้เราก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือฟี ความแปรปรวนแปรปรวนร่วมระหว่างความคลาดเคลื่อนของตัวแปรแฝงภายใน ก็คือสัญลักษณ์ไซน์ ความแปรปรวนแปรปรวนร่วมระหว่างความคลาดเคลื่อนเดลต้า อันนี้ก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือทีตาเดลต้า แล้วก็ความแปรปรวนแปรปรวนร่วมระหว่างความคลาดเคลื่อนเอปซิลอน อันนี้ก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือทีตาเอปซิลอน ซึ่งสองตัวนี้ค่ะทีตาเดลต้าแล้วก็ทีตาเอปซิลอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ได้ใช้เยอะในตอนการปรับโมเดลนะคะ มาดูจุดเด่นของ เอส อี เอ็ม ก็คือสัมประสิทธิ์ทุกตัวใน เอส อี เอ็ม เนี่ยจะถูกวิเคราะห์พร้อมกันในครั้งเดียว นะคะ อันนี้ก็จะช่วยลด ความคลาดเคลื่อนในการพยากรณ์ ซึ่งก็จะทำให้ค่า R square มีค่าสูงตามสูตรนี้เนาะ ซึ่ง R square ก็คือค่าที่ใช้แสดงว่าตัวแปรเชิงเหตุเนี่ยสามารถที่จะอธิบายตัวแปรผลได้ดีเพียงใด ยิ่ง R square มีค่าสูง error ก็จะน้อยใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวแปรที่ใช้ในการวิเคราะห์ เอส อี เอ็ม เนี่ยค่ะ ปกติเราก็จะใช้มาตรวัดที่เป็น interval หรือ ratio ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวแปรที่มีระดับการวัดเป็นแบบ nominal หรือ ordinal เนี่ย เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ เอส อี เอ็ม ได้ ก็ต้องแปลงเป็น dummy variable เหมือน regression นะคะ เอส อี เอ็ม จะช่วยผ่อนคลายข้อตกลงเบื้องต้นของสถิติก็คือ ตัวแปรสังเกตมีความคลาดเคลื่อนในการวัดก็คือมี เดลต้ากับเอปซิลอนตัวนี้ค่ะ ก็เลยทำให้โมเดลเนี่ยมีความเป็นไปได้ตามสภาพจริง ความคลาดเคลื่อนมีความสัมพันธ์กันได้ใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้สามารถ มีการปรับโมเดลได้นะคะ แล้วก็ถ้าข้อมูลเนี่ยไม่มีการแจกแจงเป็นแบบปกติ เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการประมาณค่าแบบอื่นนะคะ อย่างเช่น generally weighted least square แล้วก็ช่วยแก้ปัญหา multicollinearity ก็คือ เขาจะรวมตัวไอ้ตัวแปร x ที่มันสัมพันธ์กันใช่ไหม ก็จะมาเป็นตัวแปรแฝง ตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะงั้นตัวแปรแฝงเหล่านี้มันก็จะไม่มีปัญหา multicollinearity ขั้นตอนในการวิเคราะห์ เอส อี เอ็ม นะคะ ก็จะเริ่มจากการศึกษาทฤษฎีแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อเราจะทำการคัดเลือกตัวแปร หลังจากนั้นก็เอามาสร้างแบบจำลองความสัมพันธ์ หรือว่าโมเดลสมมติฐานใช่ไหมคะ เขียนสมมติฐานการวิจัย หลังจากนั้นเราก็ไปสร้างเครื่องมือหรือแบบสอบถามใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูล เราก็ควรจะมีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นหรือสกรีน Data ก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการวิเคราะห์โมเดล เรามาดูรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าหลักการแล้วก็วัตถุประสงค์ของ เอส อี เอ็ม ก็คือการทดสอบหรือยืนยันโมเดลสมมติฐานที่ได้จากการรีวิวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตัวแปรได้ดีมีอิทธิพลสูง ในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราก็จะไม่พบปัญหามากนะคะ แล้วก็ในการที่เราเลือกแนวคิดทฤษฎีที่นำมาใช้เป็นกรอบเนี่ยก็ต้องเลือกให้น่าสนใจ ต้องตรงกับเรื่องที่เราศึกษาใช่ไหมคะ แล้วก็มีความทันสมัย อย่างเช่นงานของสุรเดชเนี่ยค่ะ เขาใช้แนวคิดลำดับขั้นการตัดสินใจเกี่ยวกับการบริโภคกีฬาของฟังนะคะ ที่ประกอบไปด้วยปัจจัยภายนอก กระบวนการภายในจิตใจ แล้วก็ผลผลิตที่ได้จากการเป็นแฟนฟุตบอลนะคะ อันนี้ก็เป็นใช้เป็นแนวคิดหลักในการวางกรอบ แล้วเขาก็มีการขยายแนวคิดไอ้ลำดับขั้นการตัดสินใจเนี่ยออกไป ในส่วนของผลลัพธ์ ก็โดยใช้แนวคิดของสุขภาพทางสังคม อันนี้ของคีนะคะ แล้วก็แนวคิดสุขภาพจิตขององค์การอนามัยโลกมาเพิ่มเติม แล้วก็ตัวแปรไหนส่งผลต่อตัวแปรไหนบ้างเนี่ย เขาก็ใช้งานวิจัยมาช่วยในการ support เส้นความสัมพันธ์แต่ละเส้นนะคะ เราก็ไปรีวิวตัวแปรแต่ละตัวใช่ไหมคะว่า มีกี่องค์ประกอบหรือมีตัวชี้วัดใดบ้างนะคะ และเราก็นำมาเขียนโมเดลความสัมพันธ์หรือเราเรียกว่าโมเดลสมมติฐาน ให้ถูกต้องตามหลักของ เอส อี เอ็ม นะคะ ซึ่งโมเดลสมมติฐานตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เราจะนำไปวิเคราะห์ข้อมูลว่าข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เราเก็บมาจากตัวอย่างเนี่ยมันจะมี ความสอดคล้องเป็นจริงตามโมเดลทางทฤษฎีที่เรารีวิวมาหรือไม่นะคะ มาดูสัญลักษณ์ในการเขียนโครงสร้างความสัมพันธ์เนาะ ไอตัว ตัวแปรแฝงใช่ไหมคะตัวแปรแฝงเราก็จะแทนด้วยวงกลมหรือวงรี ถ้าเป็นตัวแปรสังเกตเราก็จะแทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นโมเดลการวัด เราก็จะแสดงค่าสัมประสิทธิ์การถดถอย หรือ factor loading ใช่ไหมคะหัวลูกศรเนี่ยเราก็จะชี้ไปที่ตัวแปรสังเกต ส่วนอิทธิพลเชิงสาเหตุระหว่างตัวแปรแฝงนะคะหัวลูกศรก็จะชี้ไปที่ตัวแปรผล ค่าความคลาดเคลื่อนในการพยากรณ์ของตัวแปรแฝงภายในหรือตัวซีตาใช่ไหมคะ ตัวนี้ อันนี้เขาก็จะเขียนแบบเฉียงเฉียง ส่วนถ้าเป็นความคลาดเคลื่อน ในการวัด epsilon หรือ data เนาะ อันนี้เขาก็จะใช้ ลูกศรชี้เข้ามาที่ ตัวแปรสังเกตลักษณะนี้นะคะ ส่วน covariance ตัวนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นหัวลูกศรสองหัวแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือความแปรปรวนร่วมระหว่างตัวแปรแฝงภายนอก โดยปกติสากลเนี่ยเขาก็จะเขียนรูปโดยวางตัวแปรแฝงภายนอกเนี่ยค่ะเอาไว้ทางด้านซ้าย แล้วก็ตัวแปรแฝงภายในเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาในลักษณะนี้ ขั้นตอนที่สามนะคะก็คือการเขียนสมมติฐานการวิจัย จะสามารถเขียนได้หลากหลายรูปแบบนะคะอย่างเช่น โมเดล D ที่พัฒนาขึ้นเนี่ยมีความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์ หรือถ้าเป็นสาขาทางสถิติหรือวิจัยเนี่ยเขาก็จะต้องเขียนแบบมีอิทธิพลทางตรงทางอ้อมลักษณะนี้เนาะก็คือตัวแปรสาเหตุคือ A B C มีอิทธิพลต่อ D โดยที่อิทธิพลทางตรงทางอ้อมมีดังนี้นะคะ อันนี้เวลาเขียนอิทธิพลทางตรงทางอ้อมเนี่ยก็มีหลักการเขียน หลายแบบเนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่จะแบบยึดเอาตัวแปรแฝงภายในเป็นหลักในการเขียน มันก็จะได้ครบทุกเส้นแล้วก็มีจำนวน สมมติฐานเนี่ยน้อยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวแปรแฝง D ใช่ไหมคะเราก็บอกว่า D ได้รับอิทธิพลทางตรงจาก A B C แล้วก็ D ได้รับอิทธิพลทางอ้อมจาก B โดยผ่าน C แล้วก็ตัวแปรแฝงอีกตัวหนึ่งก็คือ C อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลทางตรงจาก B สมมติฐานการวิจัยเนี่ยมันจะไม่เหมือนสมมติฐานทางสถิติ ถ้าเป็นสมมติฐานทางสถิติเนี่ยจะต้องตั้ง เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง ใช่ไหมคะ อย่าง เอส อี เอ็ม เนี่ยเขาก็จะตั้ง เอช ศูนย์ คือโมเดลตามสมมติฐานสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์ เอช หนึ่ง ก็ตั้งว่าไม่สอดคล้องนะคะ หรือจะใช้ภาษาทางสถิติ ว่า เอช ศูนย์ ก็คือเมทริกซ์ ซิกมาเท่ากับเมทริกซ์ S เอช หนึ่ง ก็ตั้งว่าไม่เท่ากับ เราก็ต้องระบุให้ทราบเนาะว่าซิกมาเนี่ยคือเมทริกซ์ค่าแปรปรวนแปรปรวนร่วมของโมเดลสมมติฐาน ส่วน S เนี่ยเป็นเมทริกซ์ความแปรปรวนแปรปรวนร่วมของข้อมูลเชิงประจักษ์นะคะ Sample size หรือว่าขนาดกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ ในการวิเคราะห์ เอส อี เอ็ม ควรจะใช้เกณฑ์ให้เหมาะสมกับสถิติที่เราใช้วิเคราะห์เนาะอย่าง เอส อี เอ็ม เนี่ยเราไม่ควรที่จะไปใช้แบบของ Taro Yamane หรือ Crazy Morgan เนาะอันนี้ควรจะใช้ที่เป็นสัดส่วนตามจำนวนตัวแปรสังเกตหรือจำนวนพารามิเตอร์ อย่างเช่น Shoemaker และก็ Romack เนี่ยค่ะเขาก็เสนอแนะว่าขนาดกลุ่มตัวอย่างต่อจำนวนตัวแปรสังเกตเนี่ยควรจะมีสัดส่วนก็คือ สิบถึงยี่สิบ เท่าต่อหนึ่งตัวแปรนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนาะตัวอย่างนี้มีตัวแปรสังเกตเนี่ยทั้งหมดคือ สิบเอ็ด ตัวใช่ไหมคะที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ดังนั้นถ้าเราใช้เกณฑ์ของ ชูเมเกอร์เนี่ยเราก็ควรที่จะใช้ตัวอย่างก็คือ หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ตัวอย่าง แต่ถ้าเราใช้เกณฑ์ของคลายใช่ไหมคะ อันนี้เขากำหนด ยี่สิบ เท่าต่อหนึ่งตัวแปรสังเกต เพราะฉะนั้นขนาดตัวอย่างเราก็ควรจะใช้ สองร้อยยี่สิบ เราจะใช้เกณฑ์ของใครหรือจะใช้จำนวนกี่เท่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานวิจัยเราว่า สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหน เก็บยากหรือไม่นะคะ แล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยมีความซับซ้อนหรือว่ามีค่า reliability ในการวัดเนี่ยถ้าต่ำเราก็ต้องใช้ sample size จำนวนมาก ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือจำนวนเท่าของจำนวนพารามิเตอร์ ซึ่งจำนวนพารามิเตอร์ตัวนี้ มันก็จะเป็นแปดตัวที่เราพูดถึงใช่ไหมคะ พวก lambda x lambda y แกมมาเบต้าพวกนั้นนะคะ อันนี้มันจะนับค่อนข้างยาก และบางทีก็มักจะนับผิดพลาดเนาะ เดี๋ยว อาจารย์ก็จะสอนให้รู้จักวิธีการนับพารามิเตอร์โดยทางทฤษฎีนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้ รู้ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันตอนการระบุความเป็นไปได้ค่าเดียวนะคะ ติดไว้ก่อนเนาะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราอ้างอิงเนี่ยเราจะต้องดูให้ดีว่า ใช้ว่าเป็นจำนวนเท่าของตัวแปรสังเกต หรือว่าเป็นจำนวนเท่าของจำนวนพารามิเตอร์ นะคะ